ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพา FC ทุกท่านนะคะมาตามต่อนะคะนิมิตฝันของปู่อุบลนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะเลขของปู่ก็เข้านะคะถ้า FC ท่านใดตัดเล่นนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้509นะคะ2ตัวล่างออก90นะคะ ถ้าใครได้ซื้อได้ติดตามเลขของปู่นะคะก็คงจะโชคดีไปกับนิมิตฝันของปู่นะคะ วันนี้แอดก็จะมาตามต่อให้นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ยังไม่ได้ลงช่องเลยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะจากละออง channel นะคะและก็จากนิมิตฝันของปู่นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่พร้อมกันเลยค่ะ ฮัลโหลกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปู่อุบลก็ วันนี้เนาะก็ เป็นอีก
ค่ะ
วันหนึ่งเนาะบันทึกแล้วเนาะ
ค่ะค่ะหลวงพ่องวดที่ผ่านมาก็ให้509ก็เข้า90เนาะหลวงพ่อเนาะ
โอเคบ่เป็นหยัง
แต่ละอองไม่ได้
มันผ่านไปแล้ว
ตัดเล่นเลยค่ะหลวงพ่อ
งวดนี้ก็มีนิมิต ฝันใหม่ที่จะ โปรดญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ดูคลิปของช่องละออง channel เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าช่องละออง channel ก็เงียบไป นาน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอให้ช่องละออง channel จะได้ บูมอีกสักครั้งหนึ่งให้มีFC ทั้งหลายติดตามเยอะๆเด้องวดนี้
โอ้ยสาธุสาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ
งวดนี้ก็มีนิมิตฝันที่จะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะ
ค่ะ
อันนี้หลวงปู่ก็ สวดมนต์เหมือนเดิมที่บอกว่าสวดมนต์นะโมพุทธายะนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ยะถาพุทโมนะอยู่กลับไปกลับมานี่แหละว่าขอโชคลาภบารมีจากพระพุทธเจ้าข้าพระองค์มาโปรด ญาติโยมโชคลาภแบบไหนมั่งเนาะก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เหมือนเดิมอีก นิมิตฝันมาเจอ แล้วหลวงปู่ก็ นั่งอยู่แล้วก็มาเห็น พระองค์หนึ่งที่ เป็นพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธเจ้านะที่เป็นที่เราเคยกราบนะเหมือนหลวงพ่ออะไรนะพุทธชินราช
อ๋อค่ะ
อยู่ตรงหน้าแล้วปุ๊บ หลวงปู่ก็เลยว่า มาให้โชคแบบใดอีกเนาะ ก็หาเลขไม่เจอเลยหลวงปู่ก็เลยเดินอ้อมไปก็ไม่เจอ
อืม
มาเจอข้างหน้า มาเจอข้างหน้าบัดนี้มาเปิดอันนี้ มันมีอะไรที่เป็นแผ่นๆเจอเลขเลยบัดนี้ ไม่ต้องแปลยากเลยบัดนี้
อืม ค่ะหลวงพ่อ
บัดนี้เจอเลขที่เห็นใน องค์พระชินราชมีเลข อยู่ในองค์พระ ที่เห็นมี709
709นะคะ
แล้วก็มีข้างล่างลงมาอีกมี97
มี97อ๋อ
เป็นเลขแบบ ที่เป็นในสีที่เขาทานะเป็นสีทองทอง
อ๋อเลขสีทองค่ะ
ใช่
อืม
แต่ก็เลย อีกวันหนึ่งที่ จะบอกเลขนิมิตฝันตัวนี้อีกเดที่กันไว้นะมันมีเลข นิมิตฝันเห็นไอ้ อะไรนะไอ้เสือมันยืนสองตัว
ค่ะ
สองตัวก็เลย มันจะมากัด
อืม
ปู่นี่แหละ
ค่ะปู่
ปู่ก็บอกว่านะโมพุทธายะก็หยุด อยู่นิ่งๆก็เลยบอกว่าเสือตัวนี้
อืม
น่าจะเป็นเสือโพธิสัตว์
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกให้หยุดก็เลยเพิ่นหยุดเพิ่นก็เลยหมอบลง
อืม อืม
ปู่ก็ว่า ก็ไอจะได้โปรดญาติโยมบ้างอ่ะมีโชคลาภที่ยังแน่อยู่บ่ คิดในใจ
ค่ะ อืม
มีเลขขึ้นตรงหน้าผากทั้งสองตัวเลย
อ๋อค่ะค่ะ
มีเลข44
มีเลข44ขึ้นที่หน้าผากเสือใช่ไหมคะ
ใช่ตัวหนึ่งมีเลข4แล้วอีกตัวหนึ่งมีเลข4
อืม ค่ะ
แต่ปู่บอกว่าให้กันไว้42
44กับ42เนาะ
ตัวกันนะ42
ค่ะ อันนี้คือ
แล้วก็
เน้น
นั่นแหละก็
อืม
แล้วแต่จะพิจารณาแต่ว่าตัวนี้เป็นเลขเลยว่าตอนนั้นมัน
ค่ะ
ที่บอกงวดก่อนว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่วนรอบแล้วมาตกใส่มือแล้วก็กำไว้เป็น90เนาะวนมา ก็แปลกนะ
โอ้ย เสียดายมากเลยเนาะปู่เนาะ โอ้ยละอองก็เขียน 90แล้วแหละ
ก็อยากโปรดช่องลอง channel แหละว่าเงียบหลายนอก มันแต่ว่าเลขมันจะออกตัวนี่แหละคิดว่าจะออก09นะตัวเก่าเลย
อืมงวด
แต่มันจะขึ้นไปเป็นบนนะ
อ๋อค่ะค่ะ
นิมิตตัวนี้ถ้าเปิดแล้วถ้าเกี่ยวกับพระพุทธรูปจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะว่าหลวงปู่จะสวดนะโมพุทธายะแล้วก็ยะถาพุทโมนะกลับไปกลับมาตรงนี้นะ
ค่ะปู่
ถ้าจะเอากับโชคลาภนะมัน พิจารณาด้วยก็เป็นแนวทางที่หลวงปู่มาแนะนำว่าลองดู <laughs> ทดสอบดูเนาะฟัง
ค่ะ
เป็นแนวทางที่เราจะไปเสี่ยงโชคกันดูนะเนาะ
ใช่เจ้าค่ะปู่ปู่เน้นตัวไหนบ้างคะปู่
เริ่มต้นก็มีที่เปิดเห็นก็มี709
ค่ะ
แล้วก็97
ค่ะเน้นตัวไหนมากที่สุดคะ
เน้น09
เน้น09เนาะ
บนนะ
ค่ะสามตัวเราก็เอา709แล้วก็09เนาะปู่เนาะ ให้ตัดเล่นด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็กัน97ไว้ด้วยป้องกันไว้
เดี๋ยว ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเขียนเพิ่ม09ด้วยนะ
แต่ที่เห็นเสืออาจจะเป็น เลขท้าย2ตัวหรือยังไงก็พิจารณาดูว่าถ้าเราชอบอ่ะตัวไหนที่มัน ที่เราฝันเกี่ยวข้องนะคุณโยมเวลาเราดู
ค่ะ
พิจารณาเลขแล้วเราไปเสี่ยงดูว่าเลขนี้เราซื้อมาแล้วก็ฝันดีลองทดสอบ ซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งมาแล้วก็ ฝันดีนั่นแหละเลขมันเข้าอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะค่ะหลวงพ่อ
พิจารณานั่นแหละเหมือนกันเหมือนหลวงปู่บอกงวดก่อนบอกว่า09แต่คุณละอองไปเขียน90ไง
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> เขียนเสร็จ
แล้ว ตัวไหนที่ลบทิ้งอ่ะจะแม่นมากเลย
เขียนเสร็จก็ลบทิ้งเลยค่ะหลวงปู่
นั่นแหละ เลขมันก็ออกจริงๆ
อ๋อ
ก็มีอะไรมากเมื่อกี้ที่บอกว่า709
ค่ะแล้วก็97 44แล้วก็กัน42ค่ะปู่
เท่านี้แหละ
ค่ะค่ะโอ้ยงวดนี้ขอให้โชคดี ทีเถิดเนาะปู่เนาะโอ้ยถูกกินหลายงวดแล้วละอองนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวช่องละออง channel จะได้เป็นช่องที่ ได้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกท่านทุกคนที่ได้มารับชมนะเพราะว่าสงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะปู่
แล้วปู่อุบลก็จะได้อวยพรให้ FC แล้วก็แอดมินก็คือคุณละออง channel ที่เป็นช่องนี้เนาะ
ค่ะเจ้าค่ะปู่
ให้มีโชคมีชัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านทุกคน ด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่
ก็คุยไม่ยาวแต่ให้คุณโยมลองพูดให้มันครบไม่ใช่เขาว่า ช่องทาง YouTube เขาว่า10 นาทีบอก
ค่ะเรา8 นาทีค่ะปู่
8 นาที 10 นาทีก็คุณลองก็คุยไปเถอะนะเพราะว่างวดก่อนปู่ก็ให้ไปก็
ค่ะค่ะปู่
ช่วยกันตี ทดสอบแล้วก็คุยไปว่าเราดีว่างวดนี้เข้าแน่นอนแหละ มั่นใจถ้าว่าไม่เข้าก็คงจะไม่ได้คุยกันอีก
อ๋อค่ะค่ะเจ้าค่ะปู่
แต่คิดว่าเข้านะเพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยวกับพระพุทธรูปแล้วจะแม่นมาก
อ๋อสาธุสาธุขอให้เข้าขอให้ปังขอให้รวยเนาะปู่เนาะ
เอาเด้อโชคดีโชคดีเด้อทุกท่านที่มาดูคลิปของช่องเรา channel งวดนี้ก็ขอให้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านทุกคนเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะปู่
ครับ สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณเจ้าค่ะนมัสการค่ะ